สวัสดีครับ คลิปนี้มาสร้าง USB เพื่อทำการติดตั้ง Mac OS Big Sur นะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยเข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็search หาคำว่า Big Sur นะครับ จากนั้นทำการดาวน์โหลดนะครับผม หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็มา format USB ได้นะครับ เพื่อเตรียมพื้นที่นะครับในการสร้างตัวติดตั้งครับผม เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ เราก็เลือกเป็น Utility เลือก Disk Utility ครับ หลังจาก format เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปในแอปพลิเคชันอีกครั้งนะครับ แล้วก็หาไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาสักครู่นะครับ Mac OS Big Sur นะครับ ครับ จากนั้นคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Show Package Content ครับผม ครับ ก็จะมีโฟลเดอร์แยกออกมานะครับ เป็นเข้าไป Content นะครับ เข้าไปที่ Resource นะครับ ครับ จะเห็นมีไฟล์ execute เหมือน DOS สีดำนะครับ เปิดหน้านี้ค้างไว้เลยครับ จากนั้นนะครับ เรามาเปิดหน้า Terminal นะครับ ในแอปพลิเคชันเหมือนกัน ครับ เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีไฟล์ที่บอกตะกี้นะครับ create install media นะครับผม ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราพิมพ์ sudo เข้าไปก่อนนะครับ sudo วรรคนะครับ แล้วก็ลากไฟล์นี้เข้ามานะครับ create install media นะครับ ก็คือจะเป็นการลากเป็นลิงก์ผ่านนะครับ จากนั้นเนี่ยพิมพ์ dash dash นะครับ เราพิมพ์คำว่า volume นะครับ volume จากนั้นนะครับ ลากตัว flash drive นะครับ ที่เราเพิ่ง format เสร็จนะครับ มาวางก็จะเป็น path เหมือนกันนะฮะ ใส่ password ของ Mac ของคุณนะครับเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการเตรียมพื้นที่ของ USB อีกรอบหนึ่งนะฮะทำการ format อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งตัว USB เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งตัวไอตัว create เนี่ยจะทำการ format นะครับ เตรียมพื้นที่ทำให้มันเป็น bootable USB นะครับ ก็รอนะครับ รอจนครบ 100%นะครับ ครับ หลังจากครบ 100%นะครับ ก็จะมีการ Copy ไฟล์ติดตั้งต่างๆนะครับ เข้าไปใน Flash Drive นะครับ สังเกตได้ว่า Flash Drive นะครับ จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เป็น install macOS Big Sur นะครับ ขั้นตอนการ Copy นะครับ ก็จะรอเป็น 100% เหมือนเดิมนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็ขออนุญาตตัดคลิประหว่างรอทิ้งนะฮะ ก็ตอนนี้ 40% แล้วครับ รอจนครบ 100% นะครับ ครับ ก็ครบ 100% นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการสร้าง Disk Bootable นะครับ ครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นพร้อมของ macOS นะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นการแนะนำวิธีติดตั้งนะครับ ตัว Mac OS Big Sur นะครับ จาก USB ที่เราสร้างกันสักครู่นี้นะฮะ ตัวนี้แหละนะครับ ติดตามได้เลยครับ ขอบคุณครับ